สวัสดีครับปาเวทออนไลน์พันล้านนะครับ วันนี้นะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันตกแต่งรถบั้งไฟนะครับ หมู่บ้านเขามะตูม
หน้าตาจะประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันนะครับ จับไอ้เดินเดินผ้าไง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูไปหนูไปหนู
แต่ฉันนั้นรับประกันว่าฉันนั้นควรจะจริงใจ แต่เธอนั้นยังไม่รักก็ไม่บังคับไม่เป็นไรถ้าไม่รู้ด้วยนะเพราะถ้าจะโดนคุณ
ครับเรากำลังนำขบวนรถนะฮะ บุญบั้งไฟนะครับ ไปร่วมงานที่นะครับ อำเภอแม่เปินที่เขื่อนคลองโพนะครับวันนี้กำลังนำไปแล้วนะครับเนาะจากบ้านเขามะตูมอำเภอ แม่เปินนะครับ ก็จะผ่านตลาดนะครับตลาด สดของอำเภอแม่เปินนะครับ ก็มุ่งหน้าสู่เขื่อนคลองโพครับสองคัน สวยงามบ่แล้ว ครับมาดูบรรยากาศขบวนแห่ของแต่ละหมู่บ้านนะครับผมเนาะแล้วก็เตรียมตัวนะครับจัดใหญ่อลังการงานสร้างนะครับเนาะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับผมเนาะหลายๆหมู่บ้านนะครับก็จัดเตรียมกันนะครับอย่าง ยิ่งใหญ่อลังการอลังการนะครับผมบุญประเพณีบั้งไฟอำเภอเปิ่นจังหวัดนครสวรรค์ปีหกหกนะครับนี่ก็เป็นขบวนบั้งไฟ ของหมู่บ้านเขามะตูมหมู่ที่สิบห้านะครับบ้านเขามะตูมนะครับแล้วก็เป็น เด็กๆนักเรียนนะ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในทีมงานของผู้ใหญ่ปูนะครับน้องผู้ใหญ่เกรียงศักดิ์นะครับเกตแก้วนะครับก็อยากรถ ขบวนบั้งไฟของผู้ใหญ่ปูนะครับผมหมู่ที่สิบห้าบ้านเขามะตูมนะครับมาร่วม ขบวนเป็นครั้งแรกเนาะผู้ใหญ่ใหม่นะครับผู้ใหญ่ใหม่ด้วยผู้ใหญ่ปูของเรานะครับ ครับตอนนี้ขบวนกำลังเคลื่อนเข้าสู่เขื่อนคลองโพแล้วนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะผ่านหน้าพระพิธีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อ่านะครับก็ อันนี้ก็อันนี้สาวๆเนี่ยฮะแฟนผู้ใหญ่ปูนะครับนะน้องแนนของเรานะครับ
ร้อนไหม
ตอนนี้ก็นะครับเดี๋ยวกำลังขบวนกำลังจะเข้า
ซึ่งติดอยู่กับห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานีหรือเรียกว่าอำเภอละสักนั่นเอง
สู่นะครับเนาะ อ่าหน้าพระพิธีของ
นะครับ
นะครับงานบุญบั้งไฟ
เป็นขบวนนี้สืบนาคเสถียร
อำเภอเปิ่นจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาฟังมาดูมาชมบรรยากาศกันเลยครับ
นะครับเป็นผู้ที่ดูแลพื้นป่า นะครับตั้งสมัยป่ายังไม่แตกท่านมาดูแล นะครับ ทุกปีวันที่วันที่ สิบ สิบเอ็ด นะวันที่หนึ่งกันยานะครับวันที่หนึ่งกันยาของทุกปีก็จะมีงานนะครับของสืบนาคเสถียร
ครับหมู่ที่สิบห้า เขามะตูมครับ สวยงาม บ้านเขามะตูมร่วมใจพัฒนา ชุมชนน่าอยู่ เชิดชูวัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมไทย วิถีเกษตรปลอดภัยห่างไกล
วิถีเกษตร ห่าง ยาเสพติด
ยาเสพติด
เป็นคำขวัญที่มี
ครับ
คำคมคมคำ
ครับ สิบห้าเขามะตูม
กำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาช้าๆครับ
ครับ สวยงามนางรำกำลังไร่รำเข้ามา เสือผู้ร่วมขบวนสีส้ม ทันสมัยซะด้วย หลายหมู่แล้วครับ ปีนี้สีส้มมาแรง
มาแรง
มาแรงมากปีนี้สีส้ม นะครับ
อำเภอตูมคำ กำลัง ไร่รำกำลังฟ้อนรำให้ท่านคณะกรรมการได้ได้เยี่ยมชมได้ชมนะครับเป็นขวัญตา
หน้าใหญ่
หน้าใหญ่
นะครับหน้าใหญ่
ว่าเป็นไงตลาครับ
ครับ
ครับ
อันนั้นก็ใหญ่กัน
ใหญ่บัตุแนว
สีส้มส้มอย่างนี้นะครับไม่ได้บ่ง
ใจใหญ่ครับใจใหญ่
สีส้มนี้ไม่ใช่บ่งบอกถึงใคร
มาค่าใหญ่
ใช่นะครับไม่ได้บ่งบอกถึงใครสีส้มบอกของความสวยงาม
ครับ
นะครับของชาวหมู่บ้านบ้านเขามะตูมนะครับ
คือเป็นสีสีประจำหมู่บ้านนะครับของมะตูม
ครับสีประจำหมู่บ้านของเขามะตูมอยู่แล้วเขามะตูมนี่เวลาลูกอะไรนะมะตูมอ่ะ
ครับ
เนี่ยเวลามันออกมันสุกแล้วมันจะเริ่มออกสีส้มๆสีนี้เลยนะครับฉะนั้นไม่ได้บอกบ่งบอกถึงสีอะไร
ใช่ สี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 นี้นะครับ อ่าเป็นสีประจำหมู่บ้าน ครับ ครับเป็นสีประ
เป็นการรวมกันระหว่างแม่สี
อ่าเป็นสีประจำหมู่บ้านครับ
ครับครับนั่นแหละบอกถึง
สีสองสีครับรวมกันเป็นสีส้ม
ครับผม
บอกยังไงครับนะครับ
ครับเป็นภาพเป็นภาพ
มุง
ฮะ
เอา
นะครับเป็นบรรยากาศที่ความสวยงามนะครับบางคนท่านอาจจะเห็นแบบเออ
ล้านนะครับบั้งไฟล้านนะครับ
ครับ
และก็มีตะไลหมื่น
เดี๋ยวเรามาชมมาดูนะฮะขบวนบั้งไฟเอของแต่ละหมู่บ้านเป็นยังไงฮะแต่ละหมู่บ้านนะฮะจัด
นะครับมี เครื่องเอนั่นก็คือ ริ้วขบวนก่อนที่บั้งไฟล้านจะขึ้นนะครับ
หนักจัดเต็มกันเลยนะฮะแข่งขันประชันกันนะฮะ
ก็จะมีริ้วขบวน
อ่าอำเภอแม่เปินนะฮะมีหนึ่งตำบลนะมีทั้งหมดยี่สิบสี่หมู่บ้านนะครับผมเนาะอ่านี่นะเห็นกันอยู่นะเป็นยังไงบ้างครับแต่ละหมู่บ้านนะฮะ
นะครับ
อ่าเสียเงินไม่ว่านะฮะเสียหน้าไม่ได
โทรมานะครับผมจะไม่ว่างรับโทรศัพท์นะครับขอประทานอภัยนะครับ
้นะครับผมเนาะอันนี้ก็ อ่าตัวนี้เป็นของหมู่บ้านคำว่าตัวหมู่ที่สิบห้านะครับเนาะที่ อ่าป่าเวทครับไปช่วยนะตกแต่งรถมานะครับก็เชียร์หน่อยนะครับอันนี้ก็ นะครับหลายหมู่นะฮะก็จัดเต็มนะฮะเป็นเรียกว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่นะของการแข่งบั้งไฟอยู่แล้วนะฮะ อ่าแบบว่าอุปกรณ์นะจัดเต็มนะตราการตานะโดยเฉพาะเนี่ยบ้านปางสักนะสุดหรูหรูอลังการเลยนะครับผมเนาะอ่า จัดเต็มนะครับโอ้สุดยอดนะฮะแต่ละหมู่แต่ละ อาทีมแต่ละขบวนนี่โอ้โหนะฮะไม่ยอมกันจริงๆนะครับผมเนาะดูที่ว่าเนาะ
นะครับอยู่ในช่วงประสานงานนะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับ
หมู่ไหนปีนี้
ก็ขอบคุณสำหรับ
จะได้แชมป์นะฮะขบวนพาเหรดนะครับของ
แดดนะครับที่ วดนะครับวดแดดบังนะครับ
ประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ
ที่ให้ว่าฮอนแห้งนะครับ
อำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์นะครับจัดที่เขื่อน
อีกประมาณ เจ็ดหรือแปดนาทีนะครับก็จะเข้าสู่
คลองโพนะครับผมเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่เปินนะครับระหว่างวันที่สามสิบ
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ
และสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ช่างบั้งไฟนะครับที่นำบั้งไฟล้านนะครับ
มาดูขบวน
มา
ทั้ง ยี่สิบสี่ขบวนกันนะครับ
จุด เปิดงานวันนี้นะครับ ก็กำลังตัดเตรียมนะครับ ความพร้อมนะครับ หลังจากที่ บรรเทาบรรวาลงน้ำนะครับลงน้ำ
มาดูนะฮะ นี่แหละครับ บั้งไฟล้านนะครับ ที่จะจุดตอนพิธีเปิดนะครับ ของงานบุญบั้งไฟอำเภอแม่เปินนะครับ วันนี้มาลุ้นมาเชียร์กันว่าบั้งไฟล้านนี่จะจัดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า อ่าได้แบบรอดปลอดภัยนะครับเนาะขึ้นแล้วกี่ วินาทีนะฮะมาลุ้นกันนะฮะนี่คือบั้งไฟที่จะใช้ในพิธีเปิดของ อ่าบุญบั้งไฟแม่เปิ่นปีนี้ครับ
ไม่ค้าไม่ขายที่ให้ความสนใจนะครับเข้ามาซอยกันนะครับสร้างความสนุกสนานในงานประเพณีบุญบั้งไฟแม่เปิ่นครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเอ็ด ปี ของการจัดงานบั้งไฟแม่เปิ่นคันห้าเป็นเป็นสาวกับสาวใหญ่เติบนะครับเป็นบ่าวกับบ่าวใหญ่เติบขัดทหารพอดี นะครับก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกท่านขอบคุณไปยังคุณบรรดาพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับโดยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่เปิ่นพันตำรวจเอกภานุพงศ์การกลนะครับนำทีมงานของท่านให้ความสะดวกเรื่องของการ คมนาคมเรื่องของการใช้รถใช้ถนนการจราจรขอบคุณกับพี่ๆอพพร พี่ๆชรบทุกท่านเลยนะครับขอบคุณกับพี่น้องสื่อมวลชน นะครับที่ สำคัญที่สุดขอบคุณกับพี่น้องพี่น้องเฮาอีกสิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับบั้งไฟสีขึ้นฐาน
สี่ สิบ ห้า
นะครับครับ ในช่วงนี้ยังมีเวลาประชาสัมพันธ์ครับเมื่อ ขึ้นบนเวทีเรียบร้อยนะครับทุกคณะทุกท่าน นะครับพี่น้องข้าพร้อมท่านประธานพิธีนะครับ ผมจะได้เรียนเชิญ เพิ่นขึ้นบนเวทีเสร็จแล้วเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปิ่นนะครับท่านจะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานพิธี ประธานพิธีปีนี้นะครับคือท่านนายอำเภอแม่เปิ่นท่านมานิตไหวไวจะได้กล่าวเปิดงาน เมื่อท่านประธานพิธีกล่าวเปิดงานเสร็จท่านประธานพิธีก็จะกดปุ่มสวิตช์นะครับ นะครับเสร็จแล้วจะติดตามด้วย
ครับ อ่าบั้งไฟล้านกำลังจะขึ้นฐานยิงีแล้วนะครับตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะฮะที่
ควันส ครับ ควันสี
อ่ากำลังช่วยกันนะฮะ
และในฐานะที่ตั้ง
อ่า นำนะครับบั้งไฟล้านนะครับขึ้นติดตั้งนะครับ
จากนั้น บั้งไฟล้าน
เพื่อเตรียมใช้ นะครับเนาะ
สามปีที่ผ่านมา
จุด นะครับ ในพิธีเปิดนะครับ บุญประเพณีบั้งไฟ บุญเดือนหกของพี่น้องอำเภอแม่เปินจังหวัดนครสวรรค์เป็นไงครับเนี่ยกำลังฐานขึ้นไปแล้วนะกำลังจะการมัดนะ กำลังเตรียมนะกำลังมัดหางมัดหัวนะครับเนาะเดี๋ยวสักครู่ก็จะเตรียมนะเอา อ่ากาบกล้วยนะฮะมาห่อหุ้มนะฮะหางบั้งไฟนะฮะเพื่อป้องกัน นะครับอ่าไม่ให้อ่าไฟนะฮะมันไหม้หางขาดก่อนนะก่อนที่บั้งไฟจะทะยานขึ้นสู่นะครับนะท้องฟ้านะครับเป็นครับบรรยากาศนะฮะอ่าด้านหลังก็เป็นเขื่อนคลองโพนะครับเป็นมีน้ำมีภูเขานะบรรยากาศสวยงามนะฮะ
มันเป็นทีมมันต้องเป็น ทีม
อ่านะครับสนใจมาท่องเที่ยวได้ตลอดเวลานะครับเนาะ อ่าแม่ค้าแม่ขายก็มีนะครับมีอาหารตามสั่งให้นะครับแล้วก็กำลัง อยู่ในช่วงการจัดเตรียมนะครับเนาะจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมกำลังใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็นะครับสักครู่ก็จะ อ่ามีการจุดนะฮะอ่าตะไล อ่าตะไลหมื่นตะไลแสนนะฮะแล้วก็มีจุดพลุนะฮะเพื่อ อ่าเป็นการเบิกโรงก่อนก่อนที่ตัวบั้งไฟล้านจะทะยานขึ้นสู่นะครับท้องฟ้า นะครับมาลุ้นกันนะครับทีนี้
บั้งไฟล้าน
นะครับมีอ่าจัดมาเลยครับใกล้นะครับตอนนี้ก็เป็นการจุดนะครับเนาะอ่าพลุจุดนะครับตะไล
ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
นะครับสามสิบตัวนะครับเนาะแล้วก็มีนะครับเนาะพลุขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเป็นฮะสวยงามมากเลยนะครับ
test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับ ขณะนี้นะครับองคาพยพของบั้งไฟล้านกำลังทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ เมื่อ สมกับที่เฮารอคอยมาโดนครับ ผู้ดังขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อตะไลกู้ขึ้นสู่ท้องฟ้าเราจะนับถอยหลังพร้อมกัน ขอเสียงพี่น้องนะครับ
เสียงแอลกอฮอล์อีกเพียงนะครับ
ขอเสียงอำเภอแม่เปินอำเภอใกล้เคียง
โอ้สุดยอด
นี่ครับเขาเอิ้นนะฮะเครื่องไฟแสนไฟล้านครับพี่น้องครับเครื่องเอ นะครับสมราคาครับ
ครับอุ้ย โอ้โห
ขอบคุณสำหรับทีมงานเครื่องประดับ
ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆอาจารย์นะครับขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างยิ่งเลย
บั้งไฟเอไฟล้านครับ
โอ้โห ตุ๋ยกำแพง ครับถอยหลังร่วมกันครับพี่น้องครับ
ตะไลมือ ไอ้ตะไลมือขึ้นครับไอ้
ครับ
ตะไลมือกำลังขึ้นครับพี่น้องครับปรบมือสร้างบั้งไฟนะครับ ตะไลมือครับทอนาสามครับ เป็นครูครับพี่น้องครับส้นจริงนิ่งครับพี่น้อง
โอ้สวยสดงดงามนะครับ หลายท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนที่แม่เปิลเราจะเห็นเป็นประจำทุกปีนะครับ โอ้มีลมกลางต่างหาก
ครับ
โอ้ยครับ สวยองค์ภาพยนตร์ ครับลูกสี ลูกควันสี เริ่มดังแล้วครับ สวยสดงดงามขอเสียงคนแม่เปิลหน่อยครับ สุดยอด เออสุดยอดสุดยอด มาเตรียมนับถอยหลังพร้อมกัน
ขึ้นสูงสูงลงซาซาเหตุเวลาได้หลายๆครับขอให้ทีมงานจ้องโชคดี ครับ
เก้า แปด หก
เจ็ด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขึ้นสูงสูงลงซาซาครับ
เอาเสียงกระถายฟังเสียงกระถายหนะครับกระถายเสียงกระถายนะครับกระถายครับ เนี่ย อ้าวโอ้ศูนย์ไม่มีเหรอ
บอเพิ่นเห็นไอ้คนรุ่นเพิ่นเห็นไอ้คนรุ่นโอ้ยเนาะ
ครับ ครับ
รุ่นกัน
อยากดูของดีต้องใจเย็นๆ
ครับ เป็นสัญญาณบอกว่าบั้งไฟแม่เปิลเริ่มขึ้นแล้วครับอย่างเป็นทางการ เอาสนุกสนานร่วมกันครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอของป๋านิยมด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดวิดีโอดีๆจากงานกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ